ชาดกชาติที่ 286 อสาตมันตชาดก มนมายาหญิง ศิลปินขวัญตาศรีวงษาเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการใช้ชีวิตร่วมกับคนพาลจะนำพาแต่ความทุกข์มาให้ พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่าการอยู่ร่วมกับคนพาลมีแต่ทุกข์เหมือนอยู่กับศัตรู ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้โหย โอ้โหย ละน้อ ละคนเอ่ยคน คนมีคาถาอาคมแก้วมีมนต์ดีย้อนความเสื่อ คาถาดีเอาเหลือ ไผมีความนอเสือแล้วอาคมแก้ว กาอยู่นำคาถาลำกาอยู่เฮียงนอคนเฮา โอ้ย โอ้โห โอ้ ย นา แล้วฟังอีกก่อนพี่น้องนั้นมนแห่งมายา คนชราหญิงชายบ่ขานิ่งกามกลัว ถึงตนตัวสิไปแล้วสังขารสิลอยลวง เด นอ ความหึงหวงความผูกกัน อยู่ใจนั้นก็แม่นมี หันมาฟังเรื่องนี้ผู้ยิ่งแก่สังขารแต่จิตใจให้นงคานกิเลสยังนั้นมีล้น ในพระราณสีบ้านเมืองหลวงเข้าก่อนบูชาบอนเกิดเท ถึงท่านพระพรหม บ่ท่านได้เท้าลมอยากให้ลูกไปเห็นเพียรหรือไพ่ของกามเรื่องผู้ยิ่งหลายหน่อยใส่เบาน้ำจอยอยากทรงศีลได้แม่จึงไปเรียนแท้ แท้อาจารย์เจ้าผู้สาลือที่สาป่าโมกคุณจังมาอยู่นำเขา อาจารย์มีมารดาแก่ชรา นอเหลือล้น ลอยเศร้าปีไปพ้นจนเศร้าคนเขาว่าปณิบัติพระมารดา หาผู้คือบ่ได้ โลกานี้นั่นบ่คือป้อนเขาอาบน้ำให้แม่แต่พัดใด เลยพามารดาไปอยู่ห่างคนเศร้าบ้านลูกศิษย์พระอาจารย์ท่านก็ขอสอนบอกต่อวิชาการอยากพอ สวรรค์ฟ้านั้นบ่มี นอกจากเฮ็ดจังสีอาจารย์บอกเลยสอนปฏิบัติมารดาหนึ่งละว่าจาเบา หวานพอดียำตาลอย่าโกธาอาเอ่ยสองปอนเขาอาบน้ำผ้าเขามันห่มเงา อันที่สามนั่นละเจ้าพาพรให้เที่ยวสัก เสียน้ำลายคนชราให้แต่งโทนห้องไว้ หาสิไปไกลไกล เดินบ่ถึงให้อุ้มเกีย เด นอ ยามแรงมาพาแม่ไหวพระคุณแก้วหน่วยพระธรรมบ่ละเมิดลำคำว่าเบญจศีลถึงยามกินอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้ออันเรื่องของขันน้ำลูกศิษย์อาจารย์เจ้าปฏิบัติเท่าแม่แต่ตัณหากลับเกิดขึ้นกับคนเฒ่าแก่ชรา วิญญาณผู้เฒ่านั้นแม่ป้าเขาว่าเกิดอาภัพ เฒ่ามาตัณหากลับผัดห่วงแนวบ่เป็นเรื่องเครื่องกันจนสีไม้ขาไม้แกงแกงกันในที่สุดแม่นั้น ก็เลยลุ่มเท้าตาย มายายิ่งนั้นมากให้ย่ำแก่ระวังผลจะลามาบ่คือกันให้จือจำเนาะเอาไว้ การที่เฮามาใส่คนพานเป็นหมู่สินำความถูกให้ ระวังไว้แน่หมู่เฮา สุภาษิตเปิ้นเว้าเขียนออกเป็นตัวว่าทุโขภาโล หิสังวโสอมิเตเนวะนั่นต่อสัพพทาไว้ อยู่กับคนพานนี้มันเลยมีเรื่องบ่ แม่น เด้อแฟนแฟนพวกพี่น้อง เด้อแฟนแฟนพวกพี่น้อง ฟังลำลอง จงอาพี่นาฟังลำลอง จงอาพี่นาเดโน คน เอ้ ย โอ้ โอ้ย นา
พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่าการอยู่ร่วมกับคนพาลมีแต่ทุกข์เหมือนอยู่กับศัตรู